คือจริงๆใน ในส่วนของสภาอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีคณะทำงานขึ้นมาคณะหนึ่งนะฮะชื่อคณะทำงานส่งเสริม Industry Tech Startup ถ้าดูจากชื่อก็จะเห็นชัดเจนว่า ตัว Startup ที่เราให้การส่งเสริมเนี่ยจะต้องเป็นในส่วนที่มาเกื้อหนุนกับการทำงานของระบบอุตสาหกรรม ซึ่งจริงๆในระบบอุตสาหกรรมเนี่ย เนื่องจากว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็ว นะครับแล้วก็ในเรื่องของการของการค้าขายเดี๋ยวนี้มันเป็น global มากขึ้นนะฮะทำให้เรานี้เราเราต้องการตัว ระบบใหม่ๆเข้ามาช่วยเข้ามาเชื่อมโยงนะฮะทางสภาอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราก็เลยมองว่าการที่จะได้เด็กรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยจะทำให้ภาพอุตสาหกรรมมันเปลี่ยนไปนะฮะเราสามารถมองนอกกรอบมากยิ่งขึ้นเพราะว่านักอุตสาหกรรมเนี่ยเราอยู่ในในมุมที่เราคุ้นเคยของเราเราทำงานแบบระบบเดิมๆซึ่งบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องของต้นทุนด้วยนะฮะการที่เราได้ตัวสตาร์ทอัพเข้ามาช่วยเนี่ยบางครั้งมันมันเป็นเรื่องของการที่ทำให้ต้นทุนในการดำเนินการลดลงมีประสิทธิภาพแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะทางสภาอุตสาหกรรมเราก็เลยมองว่าตัวสตาร์ทอัพเนี่ย ถ้าเราให้การสนับสนุนดีๆมันจะมีสตาร์ทอัพหลายๆตัวที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาเราได้ จริงๆเนี่ยเราคุยกับสตาร์ทอัพอยู่หลายตัวนะฮะแต่เป็นตัวนี้เป็นตัวที่ทางคณะทำงานมองว่าน่าจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ได้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ตอนที่ทางบริษัทเขาก็เริ่มเข้ามาคุยเนี่ยจริงๆระบบเขาเนี่ยใช้งานได้แล้วเพียงแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าก่อนที่เราจะประกาศออกไปในในลักษณะในในวงกว้างเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าระบบเนี่ยมันยังมีติดปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าแล้วเรามองว่ามีผู้ใช้จำนวน หกถึงสิบสอง รายเนี่ย โดยโดยที่มาจากในอุตสาหกรรมที่หลากหลายนะฮะถึงในกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกเราเองเราก็มีผู้ผลิตผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างแต่พอสุดท้ายแล้วมันจะมาเจอจุดร่วมว่าอะไรคือจุดที่ร่วมกันได้ นะฮะแล้วก็สามารถทำปรับแอปพลิเคชันที่ให้มันเป็นมาตรฐานต่อไปหลังจากนี้ เขาเดินเข้าไปในทุกโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มันสามารถใช้ได้ทันทีแล้วเราก็เชื่อว่าแม้กระทั่งในอุตสาหกรรมอื่นเนี่ยมันไม่ต่างกันมากต่อไปเข้าไปอุตสาหกรรมการพิมพ์ไปอุตสาหกรรมเหล็ก หรือจะลงไปทางกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรเนี่ย เอ่อมันจะต่างแค่เครื่องมือ แต่ในเรื่องของรูปแบบการใช้งานมันจะไม่ต่างกันนะฮะที่ที่บอกไปว่าจริงๆเครื่องมือวัดบางเครื่องมือไม่มันไม่จำเป็นต้องวัดทุกปีมันไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินค่าตรวจวัดทุกปีนะฮะพอมีระบบเข้ามาช่วยเนี่ยมันก็จะทำให้ชัดเจนได้มากยิ่งขึ้น และแม้กระทั่งในเรื่องของต้นทุน มันจะทำให้เกิดการแข่งขันกันในภาคของผู้ให้บริการกับโรงงานเราอีก เพราะก่อนหน้านี้บางทีเราเอ่อ อย่างมากจัดซื้อก็มีมีมีศักยภาพในการหาซัพพลายเออร์ได้สองรายสามราย แต่ตอนนี้พอมันเข้ามาอยู่ในระบบเนี่ย ซัพพลายเออร์อย่างที่บอกว่าซัพพลายเออร์ทั้งร้อยรายมันสามารถทำราคาเข้ามาได้ มันก็จะเกิดการการแข่งขันในเรื่องของราคาและการให้บริการที่ดีขึ้นด้วย
ในช่วงของการทดลอง
คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในการทดลองเราเรากะว่าจะทำให้ได้สักสองกลุ่มอุตสาหกรรมก่อน คือตอนนี้ที่ที่ทางคณะที่คณะทำงานขอความร่วมมือไปก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกนะฮะก็ถ้าพลาสติกสำเร็จเนี่ยของ สิบสอง โรงงานนี้เสร็จปุ๊บเราจะประกาศใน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 ตัวของกลุ่มอุตสาหกรรมพลาสติกก่อนสมาชิกสามารถเข้าไปใช้งานได้ทันที เสร็จแล้วในกลุ่มอุตสาหกรรมที่สองเนี่ยคือกลุ่มอุตสาหกรรมเอ่อสิ่งเอ่อกลุ่มอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์และการพิมพ์นะฮะซึ่งก็เป็นอีกกลุ่มอุตสาหกรรมหนึ่งที่มันต่อเนื่องกัน นะฮะก็เราคิดว่าตรงนั้นเองเนี่ยก็ก็สามารถทำทำได้ในเร็วๆนี้นะฮะแล้วเสร็จแล้วมันจะต้องพัฒนาไปทีละอุตสาหกรรม เพราะว่าในแต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยระบบเหมือนกัน แต่เครื่องมือมันอาจจะไม่เหมือนกัน เขาจะต้องมีการบันทึกก่อนว่าเครื่องมือที่ใช้ในอุตสาหกรรมนั้นมีอะไรบ้างนะฮะมันก็คงเอ่อเรายังมีเรายังมีในอีกตั้ง สี่สิบสี่ กลุ่มอุตสาหกรรมนะฮะระบบมันยิ่งโตได้เยอะ ครับผม
ก็ในส่วนของบริษัท System Stone เองนะครับ เราก็ใช้ความเชี่ยวชาญของเรานะครับ ก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของความเข้าใจของระบบการวัดนะครับ มาตรวิทยานะครับ แล้วก็ความเชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ การเขียนซอฟต์แวร์โปรแกรมของเรานะครับ บทบาทของเราก็คือเราจะเป็นผู้รวบรวมแล้วก็สร้างฐานข้อมูลนะครับของผู้ให้บริการที่เกี่ยวข้องกับด้านการวัดนะครับ ซึ่งก็จะมีในเรื่องของผู้ให้บริการสอบเทียบนะครับ ผู้ให้บริการทดสอบนะครับ ผู้ให้บริการซ่อมบำรุงและซ่อมคืนสภาพเครื่องมือวัดนะครับไปจนถึงเราจะสร้างแพลตฟอร์มนะครับ เพื่อที่จะผลักดันให้ภาคอุตสาหกรรมเองนะครับ มีการเปิดให้เข้าไปใช้เครื่องมือเครื่องวัดวิเคราะห์เครื่องทดสอบของโรงงานมากขึ้นนะครับ เพื่อสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น sharing economy ขึ้นมาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะเป็น ประโยชน์กับทั้ง ตัวโรงงานอุตสาหกรรมเองนะครับ แล้วก็ เป็นประโยชน์กับอุตสาหกรรมภาพรวมของทั้งประเทศด้วย ครับ ก็ในส่วนของระบบฐานข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นฐานข้อมูลคล้ายๆ Search Engine นะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการทั่วไป หรือว่าภาคอุตสาหกรรมเองนะครับ สามารถเข้าไปค้นหาได้ว่าถ้าเขาสนใจ ต้องการหาผู้ให้บริการอย่างเช่นสอบเทียบเครื่องชั่งนะครับเขาก็สามารถไปพิมพ์ชื่อเครื่องชั่งเข้าไปในระบบได้เลย แล้วระบบก็จะบอกว่าในประเทศไทยตอนนี้นะครับมีผู้ให้บริการกี่รายที่สามารถสอบเทียบเครื่องชั่งได้นะครับ แล้วก็แต่ละรายเนี่ยนะครับมีรายละเอียดสำคัญอย่างไรบ้างนะครับ เช่นได้รับการรับรอง ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า ระดับสากลหรือไม่นะครับ หรือว่าสามารถเข้ามาสอบเทียบให้ที่โรงงานได้ไหม หรือต้องเป็นการสอบเทียบแบบส่งเครื่องมือไปอย่างเดียว นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานให้โรงงานตัดสินใจที่จะ follow up ของในแต่ละบริษัทลงไปอีกทีนึงได้นะครับ แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือเราทำซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน Stone Lab นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเข้าไปช่วยยกระดับอุตสาหกรรมให้กลายเป็น Digital Factory นะครับ รูปแบบการทำงานของ Stone Lab ก็คือมันจะเข้าไปช่วยจัดการในเรื่องของงานเกี่ยวข้องกับการสอบเทียบและการซ่อมบำรุงเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์ทั้งหมดในโรงงานนะครับ เป็น mobile application ให้พนักงานสามารถวางแผนซ่อมบำรุงนะครับ จัดแผนติดตามแผนนะครับ รวมถึงสร้าง checklist หรือว่าสร้างจุดสอบเทียบนะครับ ผ่านทางมือถือได้นะครับ ไปจนถึงสามารถที่จะเรียก checklist นะครับทำ checklist ส่ง report นะครับเก็บข้อมูลต่างๆ ผ่านทางมือถือได้เช่นกันนะครับ ซึ่งเราก็ ปรับปรุงตัว Stone Lab เนี่ยทุกเรื่อยๆนะครับ รูปแบบก็คือมีการลงไป work กับอุตสาหกรรมจริง แล้วก็ get requirement ของเขาความต้องการที่แท้จริงนะครับ แล้วเราก็ปรับซอฟต์แวร์ของเราให้ให้ตรงความต้องการ ก็จะมีการอัปอัปเดตเรื่อยๆ ซอฟต์แวร์ก็จะเป็นซอฟต์แวร์ที่มีการพัฒนาให้ ล่าก็ให้ทันสมัยอยู่เสมอ ซึ่งลูกค้าทุกคนในกลุ่มอุตสาหกรรมก็จะได้รับการอัปเกรดฟรีทุกคนครับ
อืมค่ะแล้วผู้ประกอบการจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากระบบฐานข้อมูลนี้ค่ะ
ครับ ในส่วนของระบบฐานข้อมูลนะครับ ตรงนี้เองจะเป็นประโยชน์อย่างมากกับทั้งในระดับอุตสาหกรรมเองนะครับ แล้วก็ภาคส่วนที่เป็น เอส เอ็ม อี หรือผู้ประกอบการทั่วไปนะครับ ทุกวันนี้นะครับเรา เรากำลังจะพูดถึง Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเป็นเมืองแห่งนวัตกรรมนะครับ ที่ เรามองภาพในฝันไว้ว่าใครๆก็สามารถที่จะวิจัยพัฒนาแล้วสร้าง product ออกมาได้นะครับ แต่ในมุมมองการทำงานจริงนะครับ ปัญหาก็จะอยู่ในเรื่องของการถ้าเราต้องการจะทดสอบเราจะหาเครื่องมือได้จากที่ไหนนะครับ ถ้าเราต้องการ หาผู้ให้บริการสอบสอบเทียบทดสอบตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยเราจะหาได้จากที่ไหนนะครับ ตรงนี้ระบบฐานข้อมูลของเราเองจะเข้าไปช่วยพวกเขาเหล่านั้นนะครับ ในการเข้าถึงเครื่องมือได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าต่อไปจะมีเครื่องมือจากภาคอุตสาหกรรมโรงงานเนี่ยเปิดให้เขาเข้าไปใช้ได้นะครับ โดยในราคาที่ค่อนข้างถูกลงอย่างมากนะครับ แล้วก็สามารถค้นหาผู้ให้บริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จนจบ process ของการ วิจัยพัฒนาตัวอย่างชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็มองไปถึงในอนาคตที่อาจจะมีเรื่องของการ ขอใช้เครื่องจักรอุปกรณ์ของโรงงานบางชิ้นในการผลิตได้เลยด้วยซ้ำนะครับ นั่นเป็นโอกาสให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ผู้ประกอบการขนาดย่อยนะครับ สามารถไปถึงขั้น mass production ได้ด้วยต้นทุนที่ถูกลงนะครับ แล้วก็ด้วยความช่วยเหลือของภาคอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ซึ่งมันจะช่วย ทำให้ภาพรวมของประเทศเราครับ สามารถขับเคลื่อนด้านนวัตกรรมไปได้ง่ายขึ้น ครับ